กระทรวงวัฒนธรรมค่ะ ยังจับมือกันนะคะกับทางสยามพารากอนจัดงานสุดว้าวเลยค่ะ
อืม
เป็นมหกรรมสีสันหน้ากากนานาชาตินะคะ
โอ
เนื่องใน้วันอาเซียนค่ะ คือเขาจัดนะคะเมื่อวานแล้วก็วันนี้ แปด แล้วก็ เก้า สิงหาคมนะคะ ที่สยามพารากอนนะคะ ที่ Living Hall ชั้น สาม นั่นเองนะคะ งานเริ่มบ่ายสองเป็นต้นไป เขาบอกเลยว่าคือสายเวิร์กช็อปเนี่ยควรมารอ
อ๋อ
งานนี้สีสันมาก ๆ นะคะ ไฮไลท์เยอะแยะเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงหน้ากากสุดอลังการจาก
ครับ
เจ็ด ประเทศ
อืม
นิทรรศการต่างคล้ายใช่เลยหน้ากากอาเซียนบวกสามนะคะ แล้วก็มีการสาธิตทำหัวโขนโดยช่างจากสำนักช่างสิบหมู่นะคะ แล้วก็มีเวิร์กช็อป ดี ไอ วาย หน้ากากแบบออกแบบได้ตามสไตล์ของเราด้วย
อ๋อ
โอ้โห
นี่แบบไทยนี่ เป็นโขนใช่ไหม?
ค่ะ กิจกรรมที่บอกนี้ฟรีทุกๆกิจกรรมไปร่วมงานกันได้เลยนะคะ
โอ้โฮ
วันนี้วันสุดท้ายบ่ายสองอ่ะไปฟังรายละเอียดกันดีกว่าค่ะ
งานมหกรรมหน้ากากนานาชาติเนี่ยนะคะ เรามีวัตถุประสงค์เพื่อจะให้เห็นถึงความเหมือนและความต่างของหน้ากากในภูมิภาคอาเซียน และก็ประเทศคู่เจรจาของอาเซียนนะคะ ก็คืออินเดียแล้วก็เกาหลีนะคะ แล้วก็จีนด้วยนะคะ เนื่องจากว่าวันที่ แปด สิงหาเนี่ยเป็นวันอาเซียน เป็นวันที่ครบรอบ สิบ ปีของศูนย์วัฒนธรรมอาเซียนที่กรุงเทพ ก็เลยจัดการแสดงมหกรรมหน้ากากนานาชาติขึ้นในวันนี้ค่ะ
เออ ใครอยากจะไปดูโชว์ อยากจะไปทำเวิร์กช็อป ทำหน้ากากหลาย
ค่ะ
ๆ ชาติเนี่ยนะฮะก็ไปได้เลย
อืม
วันนี้อีกหนึ่งวัน
ใช่ค่ะ บ่ายสองฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะสยามพารากอน Living Hall ชั้น
อา
สาม ค่ะ